สวัสดีครับวันนี้อยู่กับวงทุ่ง โรงเรียนปักธงชัยประชานิมิตรครับตอนนี้ไม่เป็นวงทุ่งครับเป็นวงดนตรีครับผมจะก็เล่นเพลงอะไรครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ทีละคนเลยครับจานกล้องไปหน่อยครับ เดี๋ยวไปที่ผู้หญิงครับน้องน้องฮวายครับเป็นไงบ้างครับเล่นเพลงแรกครับ
เละเลยค่ะ
เป็นไงครับปิดโน้ตเล่นครั้งแรก
โอ้โหขาเละ
นี่ครับมือทำเป็ดของเราครับหลังจากตายแล้วเกิดใหม่ดูเสื้อครับดูเสื้อครับเออโชว์เสื้อหน่อย
ผงมะนาวครับ
เออเป็นไงครับเล่น
ฟันคอนครับ
หลังจากอยู่ค่ายมากี่วันครับ
จำไม่ได้ครับ
สองวันครับอย่าพี่จำไม่ได้เลย อ่ะดูต่อไปครับเฟิร์สครับอ่าเดี๋ยวอันแรกเลยเกรดเฉลี่ยของอะไรดีกว่า
สองวันพันคอนครับ
ผมผมสี่จุดศูนย์ศูนย์ครับ
เออสี่จุดศูนย์ครับกี่เทอมแล้ว
สามเทอมครับ
เออสี่จุดศูนย์สามเทอมเป็นไงครับเบาเทนเนอร์ครับผม
เหนื่อยครับ
เล่นดนตรีเป็นไงครับวันนี้
วันนี้ก็สนุกดีครับแต่หลุดแต่หลุดบ่อยอยู่ครับ
เออ เออหลุดบ่อยครับนี่ครับ
ฝากเป็นแผลด้วยครับ
เบนครับ หัวหน้าครับหัวหน้าของเราเป็นไงครับ
ด่าด่า
ก็อะไรครับก็อะไรก็ลงมาจากวังน้ำเขียว สองสองวันครับผมเดินมา
ตอนแรกก็กลัวครูด่าค่ะ
อ่าตอนหลังๆกูก็ด่าเหมือนเดิมครับโอเค
ด่า
เออมาครับมาดูมานี่อาจารย์พันธุ์นี่มือกีตาร์โซโล่ของเรา สักหนึ่งผลงานเพลงเลยติ้วติ้วโชว์ดิ เออเป็นไงครับดูครับอาจารย์ใหญ่ของเรา โอ้ไม่ต้องเล่นครับเล่นแบบนี้โอ้เล่นแบบเป็นไงครับการซ้อมของพวกเรา
ก็
มึงใกล้ๆกล้องดิ
ก็ตอนแรกก็เครียดบ้างครับแต่ว่าหลังๆก็
เออผมเป็นเป็นทางการแล้วตอนแรกเครียดมาก
หลังๆก็สนุกดี
เออซาดูอาจารย์อาจารย์กล้องครับอาจารย์กล้องเป็นไงครับอาจารย์กล้องของเรา
ก็เป็นที่ ก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ไม่ช่วงนี้ก็จะยุ่งนะครับ ผมอ่ะมีไม่ค่อยมีเวลาซ้อมเลย
เออโอเคครับแต่ก็ซ้อมนะครับอ๋อมาสุดยอดครับอาจารย์กล้องเล่นอะไรครับเล่นอะไร
ก็ซ้อมนะครับ เล่นเล่นเปียโนแล้วก็
โซโล่ครับโซโล่แต่เครื่องเป่าครับเครื่องเป่ากระจอกครับ นี่ครับมือเบสใหม่ของพวกเราครับดูเบสก่อนครับดูเบสครับตัว อ่านี่ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์หนักๆเลยครับ อันนี้มือเบสเราซ้อมมากี่วันแล้วครับเบส สองวันครับซ้อมเบสสองวันครับเล่นสองเพลงครับสุดยอดนะครับบอกแล้วอยู่กับผมไม่เป็นเทพก็เทพได้ครับผมอ่าเป็นไงฝากฝากถึง ฝากถึงคนดูเราหน่อย เป็นไงเราซ้อมมาเป็นไงบ้าง
อ่าก็ดีครับถ้าไม่มีจานตรงผมก็ <laughs> ไม่มีชีวิตถึงวันนี้
เราต้องใส่หมวกกันน็อกซ้อมเพราะโดนครูตบนะเดี๋ยวมา production กันบ้างครับผม
ขอบคุณจานตรงครับ
ตอนแรกครับมาครับมามาดูครับเอา production เราอาจารย์อาจารย์อาจารย์บิวยืนหน่อยอาจารย์บิว อ่าหลังจากเล่นทรัมเป็ตแล้วก็ย้ายมาเล่นอะไรครับ
เล่นกระลองเกงแข่ง
เป็นไงครับแบบอ่าพัฒนาขึ้นหรือพัฒนาลงในการอยู่วงครับ
ก็เหมือนเดิม
โอเค ขอบคุณมากครับ แต่ยังไงเราก็เชียร์ลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมเลยนะเออมาอาจารย์แม็กอ่า เป็นไงบ้างครับโค้ชโค้ชมือกลองของพวกเรามีเรามือกลองสองคนครับวันนี้อาจารย์แม็กอีกหนึ่งคนครับ ก็เป็นไงครับ
ก็หลุดบ่อยเหมือนกันนะครับ
เออดูบ่อยเหมือนกันครับ แล้วก็ มาซ้อมไหมครับ อยากมาซ้อมอีกไหมครับ เดี๋ยวต่อไปจะให้มันตีกลองครับเดี๋ยวต่อไปจะให้มันตีกลองมาขึ้นมาดูครับเนี่ยดูดูกลองใหม่ของพวกเราก่อนครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับอ่า Tama Superstar Classic เนี่ยดูยี่ห้อเลยนะครับ สุดยอดเลยกลองเจ็ดใบครับเดี๋ยวดูกว้างๆครับ เดี๋ยวเราไปดูมือกลองที่เกาะตีกลองเจ็ดใบของพวกเราครับอ่ามือกลองขึ้นมาครับนี่มาดูข้างบนครับ นี่ครับดูกลองดูก่อนนะอ่าเป็นไงครับ จานัทเป็นไงบ้างครับ หลังจากคุณได้เล่นแล็กเก้ของพวกเราไป
รู้สึกดีครับ เพราะว่าครูไม่กดดันแล้ว
เดี๋ยว นะครูไม่กดดันครับครูตบอย่างเดียวครับผม
ฝากฝากไว้เลยครับ
มามา มา ไอ้เหี้ยรับการบ้านด้วย ไม่ยันครับ
ก็ก็ดีครับ
รับโยดยัน
มียันครับเดี๋ยวต้องหาที่มาแปะ
เออนะครับ ก็ฝาก เดี๋ยวดูหน้ากองครับ เดี๋ยวดูครับ อ่า ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ ติดตามพวกเราด้วยครับ เดี๋ยวเราจะทำช่องนะครับ ช่องช่องเมกช่องจอม ช่องสลัม ช่องอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเจอกับพวกเรา วงดนตรีโรงเรียนปักชัยประชานิรมิตครับ พบกันเร็วๆนี้นะจ๊ะจุ๊บๆ